ก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้พูดถึงเรื่องคำว่า thank you ไปแล้วสอง episode สอง part นะครับ จริงๆ ทิ้งช่วงไปนานเลยทีเดียว เป็นเดือนแหละ ก็อย่างที่บอกครับว่ามันมีทั้งหมดสาม สาม part นะครับ ยังไม่มีเวลามาทำก็วันนี้ก็เอาซะหน่อย จะได้ปิด job ไป เอาให้หมดหมดนะฮะยังค้างคาคาราคาซังอยู่นะ มันก็ไม่โอเค เพราะฉะนั้น การพูดถึงคำที่ใช้แทน thank you ไม่ว่าจะเป็นคำคำเดียวหรือเป็นประโยค ก็แล้วแต่นะฮะ อันนี้เป็นส่วนที่เหลืออยู่ จากที่เคยพูดมาแล้วสอง สอง part นะฮะ ในส่วนนี้จะเน้นเป็นเป็นประโยคที่มักจะใช้เป็นลักษณะคล้ายๆ แบบชมคนที่เขาทำอะไรให้เราเป็นส่วนใหญ่ เป็นกันลักษณะคือชมอะว่าทำได้อย่างนั้นอย่างนี้คุณทำดีมากคุณน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆอย่างนั้นนะฮะก็จะมาให้ดูอยู่หลายประโยคเหมือนกันนะฮะอ่าก็ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าผมทิ้งท้ายเอาไว้ในครั้งครั้งที่สอง part สองประโยคที่ว่า that's so kind of you นะ that's so kind of you คือก็ประมาณว่าคุณช่างใจดีแท้อะไรเงี้ยเนี่ยนะฮะนั่นคือนั่นคือตัวเริ่มต้นของของที่เหลือใน part นี้นะฮะส่วนใหญ่ใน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 เรื่องนี้จะใช้คำว่า you are you are นะย่อเป็น you are นะฮะเป็นส่วนใหญ่ในส่วนแรกๆนะฮะเพื่อเป็นการชมว่าคนที่เขาทำบางสิ่งบางอย่างที่มีน้ำใจหรือมีบุญคุณเล็กๆน้อยๆอะไรต่อเราเนี่ยนะก็เป็นการขอบคุณเขาแหละ แต่ใช้เป็นรูปชมเขานะฮะความหมายก็คือเท่ากับ thank you ก็ไม่จำเป็นต้องแปลตรงตัวมากนักนะครับ เป็นธรรมเนียมก็คือใช้ขอบคุณได้เลย มีอะไรบ้างมาดูกันนะฮะอันแรก you are awesome you are awesome คำว่า awesome เนี่ยมันเป็นคำที่ใช้กันบ่อยๆอยู่แล้วในลักษณะที่ใช้ชมคู่สนทนาหรือชมคนอื่นว่าเขาดีเก่งเจ๋งยอดเยี่ยมเลยในความหมายปกตินะฮะ awesome oh you are awesome นะก็ใช้ในการขอบคุณได้นะครับอันที่สอง you are my hero you are my hero ผู้ชายนะ ถ้าผู้หญิงก็ you are my angel คุณเป็นฮีโร่ของฉันเลย ผู้หญิงก็คุณเป็นนางฟ้าของฉันเลย มันก็จะฟังดูแปลกๆเลยแต่ว่า ก็เป็นการการขอบคุณอย่างหนึ่ง ชมเขาแหละแต่ขอบคุณ you are my hero ผู้ชายก็ส่วนผู้หญิงก็ you are my angel อย่างนี้นะฮะ อันที่สาม you are the best อันนี้ก็น่าจะไม่ยากอะไร you are the best ก็คือเป็นการพูดไปเลยว่าคุณนี่สุดยอดเลย ดีที่สุดแล้วคำว่า the best นะฮะ B E S T เนี่ย ก็คือใช้ในการพูดว่าดีที่สุด เยี่ยมที่สุด you are the best นะฮะอันที่ you are really nice you are really nice โดยจะมีคำว่า to me หรือไม่ก็ได้ You are really nice. You're really, really nice to me. คุณช่างดีกับฉันเหลือเกิน You are really nice to me. You are really nice นะฮะ nice แปลว่าน่ารักน่าคบดีแหละนะฮะอันต่อไป you are too kind อันนี้คล้ายๆกับเอ่อเอ่อคล้ายๆกับที่อันที่ว่า that's so kind of you นะ You are too kind. You are too kind เพราะคำว่า kind มันแปลว่าใจดีมีน้ำใจมีเมตตานะฮะคุณช่างใจดีจังเลย You are too kind อันต่อไปเนี่ยมันจะยาวหนึ่งนะฮะจะพูดตรงๆว่า you I'm so glad you are here with me. I'm so glad you are here with me นะฮะเน้นเน้นเสียงนิดหนึ่ง You are so glad you are here with me นะถ้าแปลตรงตัวคือฉันยินดีมากที่คุณอยู่ตรงนี้กับฉัน ซึ่งก็ไม่ต้องแปลอย่างนั้น เป็นคำขอบคุณอย่างหนึ่ง I'm so glad you are here with me นะโอเค อันต่อไปอันนี้เป็นประโยคยาวหน่อย I really appreciate what you've done to me. I really appreciate what you have done to me นะ you have done หรือ you've done ก็ได้รูปย่อก็ได้นะ ในภาษาพูดนิยมใช้รูปย่อมากกว่า ฟังทันไหมฮะ I really appreciate uh, what you've done to me ถ้ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนไหนใส่เวลาไปด้วยก็ได้ เช่น today คือคำบอกเวลาเนี่ยมันมักจะอยู่ท้ายประโยคอยู่แล้ว เกิดขึ้นตอนไหนก็ใส่ไป มีไม่มีก็ได้คำบอกเวลาเนี่ยมันแล้วแต่ว่าจะเน้นไม่เน้นนะฮะ ก็พูดเป็นประโยคเต็มๆก็ I really appreciate what you've done to me today เนี่ยอย่างนี้คำว่า today ข้างหลังเนี่ยจะมีหรือไม่มีก็สุดแล้วแต่ละกันอืมโอเคก็ประมาณนี้นะแถมท้ายคำหนึ่งอันนี้เป็นคำที่ไม่เป็นทางการนะครับ เป็นคำที่พูดง่าย ๆเลยนะฮะเวลาขอบคุณแบบแสดงความเป็นกันเองหรือความเป็นมิตรอะไรเงี้ยไม่ต้องอยากไม่ไม่ต้องพูดให้เป็นพิธีรีตองมากสั้นๆเลยคือ cheers cheer ที่แปลว่าเชียร์กีฬานะฮะแล้วเติม s ลงไปเสมอ cheers ในอังกฤษจะนิยมใช้มากนะฮะในความหมายแบบขอบคุณแบบกันเอง cheers นะฟังให้ดีนะฮะ cheers นะในภาษาไทยฟังคล้ายๆเหมือนเหมือนด่ากันไม่ใช่นะฮะเชียร์นะเชียร์นะฟังให้ดีเชียร์ต้องเติม s เข้าไป ก็สามารถแปลว่าขอบคุณได้เช่นกันแบบไม่เป็นทางการ โอเค มาก็ยาวพอสมควรก็พอละ เพราะว่าคำขอบคุณนั้นก็จะมีประมาณนี้นะฮะตั้งแต่ไล่ไปลองใครยังจำไม่ได้ก็ไปทบทวน part แรก part สองอันนี้ part สามก็จะเห็นว่า โอ้โหคำขอบคุณภาษาอังกฤษเยอะมากเลยนะ ชอบอันไหน อยากจะใช้แบบไหนก็เลือกใช้เอาแล้วกันนะครับ ในครั้งต่อๆไป เมื่อมีการขอบคุณแล้วก็ต้องมีการตอบคำขอบคุณเป็นธรรมเนียมของภาษาอังกฤษเขาแล้วเรามาเจอกันนะครับ โอเค thank you for watching ขอบคุณที่มาชมนะฮะ ก็เห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ไปแล้วกัน ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปละบ๊ายบาย good night.